ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจขนมครกแม่อินนะครับผมแล้วก็ลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดียังคนที่ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผมพงศธรสอนอาชีพนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำ ไม่ใช่ถ่ายทำหรอกจะถ่าย เรื่องเตาให้ดูนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยคนสนใจเตาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะครับลูกศิษย์ของเราหรือว่าจะเป็นคนที่ ขายขนมครกอยู่แล้วนะครับก็อยากได้เตาไปก็ตอนนี้ทักเรา มาเยอะมากนะครับ เราก็พยายามตอบมาใน inbox บ้างในโทรบอกบ้างนะครับแต่ว่ามันก็ ยังไม่ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับเราก็เลย วันนี้มีโอกาสได้มาทำคลิปที่บ้านนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีส่งเตาให้ลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์คนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นคนที่สนใจนะครับอยากได้เตาไปทำขนมครกนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเตาชุดนี้นะครับที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยเป็นเตาของพี่นุชนะครับ ที่อยู่ทางชลบุรีนะครับ ก็ เรียนสูตรออนไลน์กับเราด้วยนะครับ ก็สั่งเตามาแล้วก็พร้อมสูตรออนไลน์นะครับ ราคาสูตรออนไลน์ก็เหมือนที่ในโปสเตอร์เลยครับก็ราคา 1,500 บาทนะครับ ทีนี้ก็คุยไปคุยมาก็อยากได้เตาด้วยนะครับเพราะว่าอยากจะจบเลยนะครับ เพราะว่าเตารุ่นนี้ก็เป็นเตารุ่นที่เราใช้อยู่นะครับทั้ง3 ร้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเกี่ยวกับเตาไปหาดูได้นะครับผมรีวิวไว้อยู่นะครับการทำขนมครกนะครับ โดยใช้เตาของทางร้านนะครับดูในคลิปใน YouTube ได้เลยนะครับ ก็ มีอุปกรณ์พื้นฐานครบทุกอย่างนะครับผมมีสายแก๊สนะครับ อยู่ด้านในนะครับ มีสายแก๊สมีวาล์วแก๊สนะครับ มีสมุดสูตรให้นะครับเพราะว่าลูกค้าเรียนพร้อมสูตรนะครับซื้อเตาด้วยมีฝาให้นะครับ เสร็จจากฝาก็จะเป็นเบ้านะครับเบ้าเราเผาให้เรียบร้อยนะพร้อมใช้งานนะครับ มีแผงจ่ายความร้อนคือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับแผงจ่ายความร้อนนะครับ ครบเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เราเซตนี้เราแถมให้ลูกค้าด้วยนะเป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับผมก็ เราก็พยายามช่วยนะครับอะไรที่เราแถม <laughs> เพราะว่าบางคนก็แถมนั่นแถมนี้ให้หน่อยอาจารย์อะไรเงี้ยผมก็พยายามแถมให้นะครับราคามันก็100 200 250 300แล้วแต่นะครับแล้วแต่ราคานะครับ เราก็แถมให้นะครับเป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับเอาไว้สำหรับ การทำแป้งนะครับการทำ กะทินะครับตวงชั่งนะครับเพราะว่าเราต้องใช้นะครับอันนี้มันจะง่ายนะครับ พอเราเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวเลขเขาจะขึ้นเลยนะครับ เป็นน้ำหนักเลยนะครับ มันจะง่ายต่อการชั่งนะครับ อันนี้เราแถมให้ลูกศิษย์นะ ถ้าพี่นุชดูอยู่นะครับอันนี้ผมแถมให้นะครับ ก็คือสำหรับใครที่ซื้อเตาด้วยแล้วก็ซื้อสูตรออนไลน์ด้วยผมแถมให้นะครับ นะครับ จะได้ช่วยๆกันไปจะได้ประหยัดไปนะ เพราะว่าลูกศิษย์บางคนก็เห็นคลิปก่อนๆนู้นนะครับ ว่าอาจารย์แถมกาแถมอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆตอนนั้นนะผมแถมมานานแล้วนะครับแล้วมันหมดโปรไปแล้วนะครับ แต่บางคนก็ไปเห็นคลิปเก่าอยู่ก็เอามาถามผมเยอะนะครับ ว่า อาจารย์ไม่แถมแล้วเหรออะไรเงี้ย ผมก็บอกว่าไม่ได้แถมแล้วนะครับ เพราะว่ากาชุดหนึ่งมันก็อยู่ประมาณ300นะครับ200กว่าบาทนะครับ ซึ่งมันก็ ราคาสูงนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ มันเป็นตัวที่มันสำคัญเหมือนกันแหละ นอกจากกาก็เป็นตาชั่งนี่แหละนะครับ เราก็เลยเอามาแถมให้นะครับ อันนี้เป็นเตาของพี่นุชนะครับ ที่อยู่ชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเตรียมรับได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนเตาตัวนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ วันนี้เราส่ง2ชุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเตาของพี่วิชาญนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับ แต่พี่วิชาญเนี่ยเขาขายขนมครกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เจอปัญหา ซื้อเตาตลาดมาใช้นะครับ แล้วก็มัน คันลมไม่ดีนะครับลมมาก็ดับปรับไฟยากอย่างนี้นะฮะ คือคุยกับพี่วิชาญเขาประมาณนี้ แล้วเขาบอกอยากได้เตาไปลองใช้ดูนะครับ เราก็จัดให้เลยนะครับ ชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เหมือนชุดเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้พี่นุชเขาเรียนออนไลน์ด้วยนะครับ จะมีสมุดสูตรส่งให้ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะดึงพี่นุชเข้าไปในคอร์สนะครับ ก็เรียนออนไลน์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เตาของเราอย่างที่บอกนะครับ ผมเป็นเตาที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ อาจจะ แปลกหูแปลกตานิดนึงนะ อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปเขาใช้กันนะครับ แต่ว่าในลักษณะของพื้นฐานมันเนี่ยนะครับ มันกันลมปรับไฟง่ายอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะ ในคลิปที่เป็นการรีวิวเตานะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่ แล้วก็ ไม่อยาก ไม่อยากเดินทางมาที่ร้านนะครับ เพราะว่าร้านเราอยู่ที่ โซนบางนานะครับ กรุงเทพนะครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่อยากเดินทางมาที่ร้านในเรื่องของโควิดด้วยนะครับ ก็สามารถเรียนผ่านคอร์สออนไลน์ได้นะครับ คอร์สออนไลน์เราก็ราคานี้เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับ มีสมุดสูตรส่งให้ที่บ้านนะครับ สมุดสูตรก็จะเป็นลักษณะนี้เลย เหมือนของพี่นุชเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าพี่นุชเขาสั่งเตาด้วย เราก็เลยส่งไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีไลน์ให้นะครับ เอาไว้ถามปัญหานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวหลักก็คือเป็นคอร์ส ที่อยู่ใน Facebook นะครับ อันนั้นผมจะทำเป็นบทๆไว้นะครับ บทที่ 1 การทำแป้งทำยังไงนะครับ บทที่ 2 การทำกะทิทำยังไง การทำไส้ทำยังไงนะครับ การปรับไฟปรับยังไงนะครับ อย่างของพี่นุชเองเนี่ยนะครับ ก็คือซื้อเตาไปด้วย แล้วก็ซื้อ สูตรไปด้วยเนี่ยก็คือเหมือนกับที่ผมสอนในคลิปเลยเพราะว่าเตาเป็นตัวเดียวกันนะครับแล้วก็สูตรก็สูตรเดียวกันมันจะง่ายนะครับก็คือทำเซตเดียวกันเนี่ยนะครับ มันจะง่ายหมดเลยการปรับไฟทุกอย่างเหมือนกันหมดวิธีดูไฟดูเหมือนกันหมดนะครับ มีสูตรขนมครกยกฐานให้ด้วยนะครับในคอร์สนะครับ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยในเรื่องของเบอร์โทรเองหรือว่าในไลน์นะครับ โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับก็ขอบคุณทั้งพี่วิชาญที่อยู่ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็พี่นุชที่อยู่ชลบุรีนะครับ ก็ ขออวยพรให้ขายดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำบากเนาะเรา อยากมีอาชีพก็เราก็พยายามช่วยนะครับไม่ใช่ว่า เราขายจบแล้วคือจบนะเดี๋ยวเราก็จะมีคนคำถามกันมาแหละนะครับว่า ขายอะไรยังไงนะครับ มีปัญหาตรงไหนก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับลูกศิษย์เก่าลูกศิษย์ใหม่นะครับ สำหรับใครที่ ขายอยู่แล้วนะครับ มันไม่ work นะครับมันไม่ work หรือว่ามันไม่ดีต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยก็ติดต่อเรามาได้ขอคำปรึกษาได้นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่นุชกับพี่วิชาญก็รอรับของที่บ้านนะครับเดี๋ยวจะส่งให้วันนี้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้สวัสดีครับ